นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวผงเบียร์อีกแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ เตรียมแก้วให้พร้อมวันนี้แก้วเราใหญ่หน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะนี่คือผงเบียร์สำเร็จรูปของเรารสชาติจะเป็นคล้ายๆกันกับเบียร์ชินจังเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะเติมผงใส่น้ำแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ นี่ค่ะใส่ผงลงไป ใส่ให้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะทุกคน หนึ่งซองก็ให้เติมน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูทุกคนดูด้านข้างนะ เห็นไหมเห็นไหมฟองเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ดูไปดูมามันไม่ขึ้นยังไม่เยอะเท่าไหร่เราชงดีกว่าค่ะทุกคนมันจะได้ขึ้นเร็วๆชงกันเลย ชงไปค่ะทุกคน เดี๋ยวฟองมันก็จะขึ้นทีหลังนะคะทุกคน นี่ค่ะถามว่าเหมือนในภาพไหมก็ไม่ค่อยนะคะทุกคนในภาพนี้แบบว่าตรงซองมันนะแบบว่าฟองเบียร์จะขึ้นเยอะมากแต่อันนี้ยังฟองก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคนเบียร์ชินจังจะเยอะกว่า ใส่น้ำแข็งลงไปนี่ค่ะ วันนี้เราก็มีเยลลี่นะคะทุกคนเราก็จะใส่เยลลี่ลงไปด้วยใส่ลงไปเลยนี่ค่ะ เยลลี่สีแดงใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน สีเขียว นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาลองดื่มกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตารีวิวด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย สนุกดีอร่อยด้วย